ใช่ครับคุณผู้ชมครับมีรายงานล่าสุดเข้ามาว่าพบคนไทยครับไปถูกทำร้ายร่างกายอย่างทารุณแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่ฝั่งปอยเปตของกัมพูชาอีกแล้วพบเพิ่มอีก1ศพด้วยกันนะครับซึ่งล่าสุดเพื่อนของผู้เสียชีวิตนั้นก็มีการร้องขอว่าให้ทางการนั้นดำเนินการช่วยรับศพนั้นกลับมาที่ประเทศไทยด้วยครับโดยเพจศูนย์ช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนภาคตะวันออกหรือว่า IMF นะครับได้โพสต์ Facebook รายงานว่านายสราวุธหรือว่าโตโต้ซึ่งเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการครับถูกพบว่าเสียชีวิตในอาคารแห่งหนึ่งที่บริเวณฝั่งปอยเปตของกัมพูชาซึ่งเป็นพิกัดเดียวกับจุดที่พบ ร่างของนางสาวสุดาซึ่งเป็นชาวพังงาที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้ครับโดยตามรายงานร่างของโตโต้ถูกพบที่ตึก B ชั้น 6 ออฟฟิศหมายเลข 218 ครับซึ่งก็เป็นแหล่งข่าวนะครับก็ให้ข้อมูลมาจุดนี้เป็นพื้นที่ที่ฝ่ายทางการไทยยังไม่สามารถเข้าไปถึงพิกัดได้อย่างชัดเจนครับ ลักษณะของการเสียชีวิตนั้นค่อนข้างจะรุนแรงครับนะฮะข้อมูลจากผู้รอดชีวิตแล้วก็พยานบุคคลยืนยันตรงกันนะครับว่าสราวุธหรือว่าโตโต้นั้นถูกทำร้ายร่างกายอย่างทารุณโดยการตีด้วยวัตถุของแข็งคล้ายกับเหล็กและถูกช็อตด้วยไฟฟ้าจนเสียชีวิตในอาคารดังกล่าว รายงานบอกว่าผู้สั่งการนั้นเป็นนายทุนชาวจีนครับส่วนผู้ลงมือเนี่ยเป็นลูกน้อง และเป็นคนไทยด้วยนะ ในขบวนการค้ามนุษย์แล้วก็เป็นการบังคับใช้แรงงานครับซึ่งสะท้อนหรือว่าปัญหาการนำพาคนไทยคือเป็นคนไทยหลอกคนไทยด้วยกันเองยังพบอยู่ครับเพื่อไปทำงานในขบวนการที่ผิดกฎหมายที่ฝั่งปอยเปตและพอเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยก็จะถูกเก็บหรือว่าถูกให้มันเงียบๆไปที่ฝั่งพนมเปญนะครับส่วนเพื่อนรุ่นพี่ของผู้เสียชีวิตซึ่งสามารถหลบหนีออกมาได้ครับออกมาจากเครือข่ายนี้แล้วอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็มีการประสานข้อมูลมาที่ศูนย์ช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนเพื่อช่วยเหลือนำร่างของนายสราวุธกลับประเทศไทยหลังมีเบาะแสพบว่าออฟฟิศนี้เตรียมที่จะฝังร่างแบบเงียบๆในพื้นที่ของกรุงพนมเปญ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งแรงสะเทือนต่อครอบครัวของคนไทยจำนวนมากครับเพราะว่าญาติๆของเขายังสูญหายและถูกหลอกไปทำงานอยู่ที่ขบวนการเครือข่ายสีเทาที่หลอกคนไทยเองไปทำงานที่ฝั่งกัมพูชาหลายกรณีครับตอนนี้ไม่เป็นข่าวหลายคนติดต่อไม่ได้ก็หายสาบสูญไปและก็ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าเป็นอย่างไร จากการรวบรวมข้อมูลเท่าที่เราสามารถจะทำได้ คนไทยเองเนี่ยไปเสียชีวิตนะฮะหลังจากที่เกิดการปะทะกันเรื่อยมาจนถึงณวันนี้แล้วเนี่ยประมาณ5รายด้วยกัน
ครับ
นะครับตั้งแต่ทางด้านของเชฟมีนนะครับเรื่อยมาจนล่าสุดเนี่ยก็คือโตโต้เป็นรายล่าสุดนะครับซึ่งก็ยังมีข้อมูลอีกเยอะว่ามีคนไทยเนี่ยติดต่อไม่ได้แล้วก็ถูกหลอกไปทำงานอีกเยอะมากเลย
น่ากลัวนะฮะสถานการณ์ไม่สงบที่เกิดขึ้นจะ4
นะครับ
เดือนแล้วมีคนตายเป็นคนไทยตายในฝั่งกัมพูชาอย่างน้อยๆเนี่ยเบื้องต้นคือ5ศพรวมศพล่าสุดวันนี้ด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
แสดงว่าเฉลี่ยคือเดือนละศพเลยนะฮะแล้วมันจะจบยังไงกับเหตุการณ์นี้ในกัมพูชาล่าสุดครับนอกจากไปเจอว่าคนไทยตายปริศนาคาดว่าโดนทารุณทำร้าย
ครับ
ยังมีเหตุการณ์ระทึกฮะชิงตัวผู้ต้องหาที่ศาลเลยอ่ะแบบนี้ครับ เสียงปืนดังนะฮะเมื่อเช้าที่ผ่านมาวันนี้ครับระหว่างเจ้าหน้าที่เปิดประตูหลังรถผู้ต้องขังให้ผู้ต้องขังเขาลงมาจากรถเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ศาลจังหวัดสวายเรียงที่กัมพูชาครับบุกชิงตัวผู้ต้องขังบริเวณศาลเลยอ่ะนี่คือเกิดขึ้นที่กัมพูชานะอุกอาจมากท้าทายกฎหมายมากแล้วน่ากลัวด้วยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องขังเนี่ยขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีคนร้ายพอชิงตัวได้ก็หลบหนีไปพร้อมกับผู้ต้องขังตำรวจตามรวบตัวมือปืนนะฮะชิงตัวผู้ต้องขังคุมตัวได้แล้ว1ครับรถไปติดหล่มในแอ่งน้ำระหว่างหลบหนีก็เลยติดตามจับกุมตัวได้ทันทีและกำลังเร่งล่าตัวผู้ร่วมก่อเหตุที่เหลือและผู้ต้องสงสัยเพื่อขยายผลอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปนี่คือวินาทีที่ไปควบคุมได้หลังจากรถ ติดแอ่งน้ำหนีไม่รอดครับ
คุณผู้ชมครับมีอีกภาพหนึ่งที่ให้ดูกันไม่รู้ว่าตอนนี้ทางฝั่งกัมพูชากำลังเตรียมพร้อมอะไรอย่างไรบ้างล่าสุดทหารกัมพูชาเขารวมตัวกันทำพิธีเส้นไหว้ที่ศาลปู่ตาช่วยปกปักรักษาตามความเชื่อดั้งเดิมของฝั่งกัมพูชาครับ
ពីទឹកដីយើងចង់បំផ្លាញគ្រួសារយើងរាប់លាននាក់យើងត្រូវប្ដេជ្ញាចិត្តឈាមស្រស់យើងប្រាប់ឲ្យវាដឹងថាជនជាតិយើងមិនអាចប្រមាថបានទេដើម្បីគ្រួសារយើងដើម្បីឪពុកម្ដាយយើងដើម្បីប្រទេសជាតិយើង។
โอ้นี่นั่งทำพิธีกันเยอะเลยนั่งพับเพียบกันนะฮะทหารอยู่ที่ศาลนะครับก็เป็นภาพที่เพจส่องเขมรเอาคลิปทหารกัมพูชาเขาก็ถ่ายคลิปเองลงเองแหละครับกำลังรวมตัวกันจุดธูปทำพิธีเส้นไหว้ขอพรจากศาลปู่ตา นะครับบรรพบุรุษในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาก็ให้ปกปักรักษาตามความเชื่อนะฮะก็สันนิษฐานว่าก็น่าจะเตรียมเข้าแนวรบหรือว่าเตรียมที่จะประจำการกันก็เลยมาขอพรก่อนทำพิธีก่อนเพื่อปลุกใจนะฮะแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของเขาแหละนะ
ทหารกัมพูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนผู้หญิงคนนี้ขอพลังจากกรรมการและขอคะแนนจากกรรมการด้วยครับ
ครับ
เวทีมิสทีนกัมพูชาสาวกัมพูชาคนนี้ฮะพูดสุนทรพจน์บนเวทีกล่าวหาโจมตีประเทศไทยบีบน้ำตาร้องไห้เล่นบทเหยื่อสุดท้ายเธอได้มงกุฎไปครองนะครับคนก็เลยแซวไงคว้ามงกุฎเพราะว่าด่าประเทศไทยเนี่ยนะทำให้อินฟลูคนไทยก็ไม่ทนเลยอัดคลิประบายความในใจออกมาแบบนี้ครับ
ครับ
Stop playing the victim and faking tears. No one believes it anymore. หยุดเล่นบทเหยื่อแล้วก็แกล้งร้องไห้ได้แล้วค่ะบ่มีผู้ใดเชื่อคุณดอกเชื่อฉันเถอะ We want peace too. We hope your leader put his people first, end this conflict and bring peace to your country. เราก็ต้องการสันติภาพคือกันค่ะ ฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าผู้นำของคุณจะให้ความสำคัญกับประชาชนของเขาเป็นอันดับแรก เรีบจบปัญหาความขัดแย้งครั้งนี้ซะ แล้วก็นำพา peace หรือว่าสันติภาพมาสู่ประเทศของคุณให้ไวที่สุดฉันเป็นกำลังใจให้เอาอีหลีนะ แต่มันมีคำถามเดียวตอนนี้ อันนี้เขาใส่ชุดไทยอยู่บอที่เขากำลังว่าประเทศไทยอยู่นี่ Wasn't she wearing Thai traditional dress? โอ้ชื่อกบาลในประเทศในปวดหัวค่ะ
เนี่ยฮะ อัดคลิปตอบกลับไปหลังจากชูรีลอเฮิร์นะ ครับมิสทีนกัมพูชาเนี่ยเธอได้มีการกล่าวสุนทรพจน์กล่าวหาประเทศไทยและบีบน้ำตาร้องไห้สุดท้ายเธอได้มงกุฎในเวทีดัง
No one believes it anymore. หยุดเล่นบทเหยื่อแล้วก็แกล้งร้องไห้ได้แล้วค่ะบ่มีผู้ใดเชื่อคุณดอกเชื่อฉันเถอะ We want peace too.
กล่าว ค
We hope your leader put his people first in this conflict and bring peace to your country.
ริส ปี้ฟอยครับอินฟลูสาวชาวไทยก็ทนไม่ ไหวก็เลยต้องอัดคลิปตอบโต้กลับ ไปและก็ถามคำถามเดียวชุดที่ใส่เหมือนชุดไทยเลยนะ
เราก็ต้องการสันติภาพคือกันค่ะ ฉัน
แล้วคุณ
อืม
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าผู้นำของคุณจะให้ความ
ใส่แล้วก็มาพูดจากล่าวหาโจมตีประเทศไทยแบบนี้
ครับ
สำคัญกับประชาชนของเขาเป็นอันดับแรกรีบจบปัญหาความขัดแย้งครั้งนี้ซะ
แล้วคุณได้มงกุฎ หรอ เอาแบบนี้เลยเหรอคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันล่ะครับ
แล้วก็นำพา peace หรือว่า
นี่สบายกับชุดไทยชัดๆเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าในการก่อสร้างถนนกันหน่อยครับก่อนหน้านี้ครับมีหลวงตารูปหนึ่งครับหลวงตาสินทรัพย์ท่านเดินทางไปเยี่ยมทหารที่ชายแดนช่องบกแล้วโอ้ถนนมัน แบบเป็นลูกรังเป็นดินน่ะแล้วโอ้ยากลำบากเหลือเกินท่านก็อ่ะเดี๋ยวอาตมาเป็นเจ้าภาพในการระดมทุนนะฮะสุดท้ายระดมทุนได้15ล้านก็มอบให้กับทหารทำถนนไปล่าสุดก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วประมาณสัก
เป็นดินแดงลูกรัง
30% ได้นะครับเมื่อวานนี้ครับคณะทำงานการก่อสร้างถนนป้องกันชายแดนนะครับทางด้านของคุณธนชนกนะครับนะฮะก็เดินทางไปนะแล้วก็ทางด้านของท่าน พลตรีณัฐศรีอินทร์ท่านรองแม่ทัพภาคที่2ก็มีการนำเสนอโครงการดังกล่าวให้กับหลวงตาสินทรัพย์ไปดูความคืบหน้าในการทำถนนนี่คอนกรีตมาแล้วครับ 30% แล้วนะครับนะฮะก็ดำเนินการไปแต่ว่ามีอุปสรรคเรื่องของพื้นที่บ้างรวมถึงช่วงที่ผ่านมาก็มีพายุเข้าฝนตกนะจากพายุไต้ฝุ่นคาเมกีก็ทำให้ล่าช้าไปบ้างก็หยุดดำเนินการไปแต่ว่าก็จะดำเนินการต่อให้เร็วขึ้นนะครับจากการตรวจสอบพบว่าถนนเองก็เป็นไปตามมาตรฐานดีครับมีความหนานะสามารถใช้งานได้สัญจรได้รถขนาดใหญ่ของทหารสามารถที่จะสัญจรเส้นทางนี้ได้ขณะที่หลวงตาสินทรัพย์ท่านเองก็อนุโมทนาบุญมานะฮะแล้วก็กับประโยชน์ที่ให้ไปในการทำถนนในครั้งนี้อย่างไรก็ตามครับงบประมาณก็มอบให้ไปแล้วก็ถือว่าขาดต่อจากกันไปเลยนะฮะก็สามารถนำไปใช้ได้โดยที่ไม่ต้องรายงานให้หลวงตารับทราบก็ถือว่าหลวงตาท่านก็ ดำเนินการแล้วก็ทำให้ตามที่ได้มีการประกาศเอาไว้นะครับ15 ล้านในการทำถนนนะครับ
แล้วก็คืบหน้าไปแล้วเห็นผลเป็นรูปธรรมเรื่องดีๆแบบนี้น่าชื่นชมนะฮะทำแบบนี้แล้วก็ยิ้มออกและใจฟู
ใช่ครับ